สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับชาวนอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจจะมาแนะนำและก็สปอยให้ฟังกันเช่นเคย ซึ่งหนังเรื่องนี้มีชื่อว่าMakkhi Makkhi ในภาษาอินเดียมันแปลว่าแมลงวันนั่นเองนะครับผม โดยหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งแนะนำมาว่าอยากให้ผมมาสปอยหนังเรื่องนี้ดู ซึ่งผมเนี่ยก็ลองไปหาดูแล้วก็เกิดสนใจขึ้นมา เพราะหนังมันแปลกใหม่ แถมกาวสุดๆไปเลย ผมเลยตัดสินใจสปอยคลิปนี้ขึ้นมา และหนังเรื่องนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีซับไทยหรือพากย์ไทยเลย เนื้อหาบางอย่างผมอาจจะเล่าผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และที่สำคัญผมไม่รู้ชื่อพระเอกนางเอกหรือตัวร้ายเลย เลยจะเรียกว่าพระเอกนางเอกไปเลยนะครับ และถ้าหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะดูแบบตัวเต็ม ก็สามารถรับชมตัวเต็มได้ที่ YouTube เลยนะครับผม โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ พระเอกได้ตกหลุมรักนางเอก โดยมีตัวร้ายมาอิจฉา เขาเลยลงมือฆ่าพระเอกผู้เป็นเสี้ยนหนามความรักทิ้ง แต่พระเอกกลับได้เกิดใหม่เป็นแมลงวัน เพื่อกลับมาล้างแค้นและมาหาคนที่เขารักอีกครั้งฮันแน่น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผม เปิดเรื่องมานะครับไอพี่หนวดตัวร้ายเนี่ยก็กำลังซ้อมยิงปืนอยู่ ซึ่งพี่แกก็ยิงแม่นมาก แต่ระหว่างที่กำลังยิงอยู่ เขาก็ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอกำลังซ้อมยิงปืนด้วยเช่นกัน แต่เธอก็ยิงไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ซึ่งพี่หนวดเห็นแบบนั้นเขาก็เลยเดินไปหาผู้หญิงคนนั้น และอาสาที่จะช่วยสอนเธอยิงปืน แต่เอาจริงๆเหมือนมันหลอกแต่อ่างมากกว่า ตัดกลับไปที่นางเอกเธอก็กำลังทำงานอยู่ ซึ่งงานของเธอคือการแกะสลักของจิ๋วนั่นเอง แต่งานมันกลับดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ระหว่างที่เธอกำลังทำงานอยู่ ไฟที่หมู่บ้านของเธอก็ดันดับขึ้นมา พอเธอออกมายืนมองที่หน้าต่าง ก็เห็นพระเอกของเรายืนเก๊กท่าหล่อเท่อยู่ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร หยิบของจิ๋วขึ้นมาและแกะสลักต่อ ซึ่งพระเอกเราเห็นแบบนั้นก็เลยรีบกลับเข้าไปในบ้าน ไปหยิบกระดาษฟอยล์กับไฟฉายมา จากนั้นเขาก็เอาทั้งสองอย่างนี้มาติดกับจานดาวเทียม คราฟเป็นไฟส่องสว่าง และฉายไปที่ห้องของนางเอก แต่นางเอกเนี่ยเธอก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจนะครับ ปิดม่านและก็แอบนอนยิ้มต่อ ในเช้าวันต่อมาที่ออฟฟิศของนางเอก ระหว่างที่เธอกำลังทำโปรเจกต์ของเธออยู่ และกำลังคุยกับเพื่อนร่วมงานเรื่องเงินบริจาค ซึ่งพวกเขาต้องการเงินที่จะนำไปซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียนให้กับเด็กๆที่ยากไร้ หลังจากนั้นพระเอกของเราก็เดินเข้ามาให้เงินบริจาค โดยเขาบอกว่า
ผมจะบริจาคให้1,000 บาทประมาณตอนเที่ยงพรุ่งนี้
คุณพี่จะเอาชื่อขึ้นหน้าจอไหมคะ
ก่อนที่จะพูดคุยและขอเบอร์โทรกัน ซึ่งระหว่างนั้นเอง คนในออฟฟิศก็มาคุยกับนางเอก เรื่องที่นางเอกลองไปขอรับบริจาคจากบริษัทนักธุรกิจที่ร่ำรวย เขาอาจจะสนใจร่วมทำบุญกับพวกเขาด้วยก็ได้ ซึ่งบริษัทนั้นก็คือบริษัทของพี่หนวดนั่นแหละครับ ตัดกลับมาที่บริษัทของพี่หนวดนางเอกก็ได้มาที่นี่ ซึ่งพี่หนวดเห็นเธอครั้งแรกเนี่ยก็ตกหลุมรักทันทีเลย เรียกนางเอกให้เข้ามาพบเพื่อมาพูดคุยโปรเจกต์ของเธอให้พี่หนวดฟัง ซึ่งพี่หนวดเนี่ยก็ไม่ได้ฟังอะไรนะครับ ก็ตกลงเขียนบิลให้เงินบริจาคในทันที ซึ่งมันก็ทำให้นางเอกเธอดีใจมากๆ พี่หนวดเนี่ยก็ได้คอยช่วยเหลือโปรเจกต์ของนางเอกมาช่วยแจกหนังสือให้กับเด็กที่ยากไร้ ก่อนที่จะพานางเอกไปกินข้าวและเดทด้วยกัน แต่ระหว่างที่พี่แกกำลังจะป้อนข้าวให้นางเอกอยู่นางเอกเนี่ยเธอก็ชิงตักข้าวกินก่อนแถมยังมองไปที่พระเอกที่กำลังยืนมองอยู่ข้างนอกมันเลยทำให้พี่หนวดไม่สบอารมณ์เอามากๆเรียกเช็คบิลทันที ระหว่างที่พี่หนวดกำลังขับรถไปส่งนางเอกอยู่พระเอกเนี่ยก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามมานางเอกเลยบอกให้พี่หนวดจอดรถเพราะใกล้จะถึงที่ทำงานของเธอแล้วเดี๋ยวเธอจะแวะเดินตลาดแล้วกลับเอง แต่ไงได้นะครับนางเอกออกมาเดินตลาดกับพระเอกนั่นเอง ซึ่งพี่หนวดแกก็เดินสะกดรอยตามอยู่มาเห็นเข้า ก็เลยโกรธโมโหจนตาแดงเลยครับน่ากลัวมาก ในคืนนั้นหลังจากที่นางเอกเลิกงานกำลังจะกลับบ้านรถมอเตอร์ไซค์ของเธอก็ดันน้ำมันหมดเธอเลยโทรไปหาพระเอกให้มาเดินกลับบ้านเป็นเพื่อนเธอหน่อย ซึ่งพระเอกเนี่ยก็รีบวิ่งมาทันทีเลยครับคือไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ขับมอเตอร์ไซค์มา <laughs> ซึ่งในคืนนั้นพระเอกก็เดินร้องเพลงจีบนางเอกแบบจัดเต็มเลยครับ หลังจากที่พระเอกเดินมาส่งนางเอกถึงบ้านแล้วนางเอกเธอก็ได้แกะสลักจี้หัวใจให้กับพระเอก แต่พอนางเอกมองมาที่หน้าต่าง พระเอกก็ได้หายไปแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วพระเอกก็ถูกแก๊งของพี่หนวดจับไปซ้อมอย่างหนักเลยครับ ซึ่งพี่หนวดเนี่ยก็ห้ามไม่ให้พระเอกติดต่อกับนางเอกอีก แต่พระเอกก็ไม่ยอมยืนยันที่จะจีบเธอต่อไป และเขาก็จะตามล้างแค้นพี่หนวดให้ได้ มันเลยทำให้พี่หนวดลงมือกระทืบพระเอกซะยับ แต่ระหว่างที่กำลังกระทืบพระเอกอยู่นางเอกก็ส่งข้อความมาหาพระเอกว่าคุณอยู่ไหน มันเลยทำให้พี่หนวดโมโหหนักกว่าเดิมเหยียบไปที่คอของพระเอกจนตาย ก่อนที่จะโยนโทรศัพท์และทิ้งศพของพระเอกไว้ที่นั่น ส่วนนางเอกเธอก็โทรมาหาพระเอก มันเลยทำให้โทรศัพท์ของพระเอกสั่นตกลงมารับสายเอง โดยนางเอกเธอก็บอกความรู้สึกภายในใจของเธอว่าเธอรักพระเอก หลังจากนั้นก็ได้เกิดปาฏิหาริย์วิญญาณของพระเอกได้ออกมา และเข้าไปอยู่ในไข่ของแมลงวันที่อยู่แถวๆนั้น เช้าวันต่อมาระหว่างที่นางเอกเธอกำลังจะขับรถออกไปทำงาน เธอก็เห็นไทยมุงกันอยู่ ซึ่งเธอก็สงสัยว่าเขามุงอะไรกัน ก็เลยเดินไปดูก็พบว่าเป็นศพของพระเอก ที่เจ้าหน้าที่กำลังเก็บศพอยู่ มันเลยทำให้เธอถึงกับช็อกเอามากๆตัดไปที่พระเอกตอนนี้เขาก็ได้เกิดใหม่มาเป็นแมลงวัน ซึ่งตอนนี้เขาก็จำอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ส่วนพี่น้องชาวแมลงวันก็ได้ออกจากไข่และบินออกไปกันหมดแล้ว ส่วนตัวพระเอกเองยังบินไม่ได้ เพราะว่าปีกของเขายังติดกับตูดอยู่ แต่ระหว่างที่กำลังจะบินอยู่น้ำป่าเนี่ยก็ดันไหลมาพอดี พระเอกก็เลยต้องรีบหนีตาย จนสามารถบินหนีออกมาได้สำเร็จ แต่ไม่ทันบินไปถึงไหน พระเอกก็ต้องมาหนีตายจากมนุษย์อีก โดยเขาก็ต้องหนีตายจากฟองน้ำแถมยังต้องบินหนีนกที่ตามไล่ล่า แต่หลังจากที่พระเอกหนีเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งเขาก็เกิดหิวน้ำขึ้นมา เลยไปกินหยดน้ำที่เหยือก แต่ด้วยความซุ่มซ่ามของคนเข็นน้ำก็เลยทำให้น้ำในเหยือกสั่นไปโดนพระเอกจนจมน้ำก่อนที่คนเข็นน้ำจะใส่ผงชามะนาวลงไป และไปเสิร์ฟให้ใครบางคนอยู่ ซึ่งคนคนนั้นก็คือไอพี่หนวดนั่นเอง ซึ่งระหว่างที่พี่หนวดกำลังคนแก้อยู่ มันก็ทำให้พระเอกจำทุกอย่างได้ขึ้นมาว่าพี่หนวดเป็นคนฆ่าเขา ซึ่งพระเอกเนี่ยก็รีบออกมาจากน้ำชา และจะบินไปต่อยหน้าพี่หนวดสักมาแต่มันก็ดันทำอะไรพี่หนวดแกไม่ได้เลย พระเอกเลยตัดสินใจบินกลับไปหานางเอกที่บ้าน โดยพระเอกก็พยายามจะขอความช่วยเหลือ พยายามทำให้นางเอกสนใจ แต่ก็นะแมลงวันใครเขาจะสนใจมีแต่รำคาญและก็ไล่เอาซะมากกว่า ซึ่งก่อนที่นางเอกจะไปออฟฟิศเธอก็พูดกับแม่ของเธอว่าตอนนี้เธอรู้สึกเสียใจมากที่พระเอกต้องจากไป และตอนนี้เธอก็คิดถึงพระเอกมาก อยากจะเจอกับเขาอีกครั้ง ซึ่งในตอนนั้นเองพระเอกเนี่ยเขาก็ยืนฟังอยู่ด้วยตัดไปที่ออฟฟิศของนางเอกพี่หนวดก็เข้ามาและทำเป็นผู้แสดงความเสียใจเรื่องที่พระเอกตาย ก่อนที่จะมาจับมือแตะอ่างนางเอก เลยทำให้พระเอกของขึ้นเลยครับ บินไปตอมหู ตอมหูซ้ายทีขวาทีตอมสองหู double หูเลยครับ จนทำให้พี่หนวดรำคาญปัดมือไปไปมาๆนางเอกเนี่ยก็เลยสงสัยว่าเป็นอะไร ตัดไปที่บ้านของพี่หนวดระหว่างที่พี่หนวดกำลังอบไอ้น้ำอยู่พระเอกก็บินไปตอมจมูกและก็มุดเข้าไปในหูมาเลยทำให้พี่หนวดดิ้นหนักมากจนทำให้ล้อของที่อบเคลื่อนจนพี่แกเกือบจะโดนที่ตากผ้าเช็ดตัวเสียบหน้าเขาแล้วซึ่งพี่แกก็ตะโกนโวกเวกโวยวายจนลูกน้องกลับเข้ามาและช่วยพาพี่หนวดออกมาจากเครื่องอบแต่ระหว่างที่พี่แกกำลังจะบ่นเรื่องแมลงวันก็ดันเห็นพระเอกบินอยู่ต่อหน้าลูกน้องพี่หนวดเนี่ยก็เลยดึงผ้าเช็ดตัวออกมาแล้วก็ไล่ฟาดไล่ตีใหญ่เลยครับโดยไม่รู้ตัวเลยว่าพี่แกกำลังโป๊อยู่แต่พี่หนวดเนี่ยแกก็วิ่งออกมาไล่ตียันนอกห้องจนทำให้หุ้นส่วนของพี่แกที่กำลังยืนคุยกันอยู่ข้างล่างได้เห็นหนอนน้อยของเขาจนรู้สึกหวั่นไหวกันทั้งกลุ่มเลยครับตัดกลับไปที่บริษัทของพี่หนวดเขาก็ได้พูดคุยกับนางเอกเรื่องที่จะพานางเอกไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศซึ่งคนในทีมก็เสนอให้นางเอกไปนางเอกก็เลยต้องตกลงที่จะเดินทางไปกับพี่หนวด2คนซึ่งมันก็ทำให้พระเอกโมโหเป็นอย่างมากในคืนนั้นเองระหว่างที่พี่หนวดกำลังหลับอยู่พระเอกเนี่ยก็มากวนตลอดเลยบินมาแตะจมูกบ้างเข้าหูบ้างซึ่งมันก็ทำให้พี่หนวดไม่เป็นอันนอนเลยครับถึงขั้นหัวร้อนเลยคือทั้งคืนนั้นแทบไม่ได้นอนเลยครับพระเอกเนี่ยมากวนทั้งคืนจนทำให้พี่หนวดแกลงทุนพันตัวเองเป็นมัมมี่เลยครับและเช้าวันต่อมาพี่หนวดเนี่ยก็ดันตื่นสายเพราะไม่ได้นอนทั้งคืนซึ่งนางเอกก็โทรมาถามพี่หนวดว่าถึงไหนแล้วเพราะตอนนี้เธอกำลังรอเขาอยู่ที่สนามบินพี่หนวดก็เลยรีบอาบน้ำแต่งตัวขับรถมาอย่างไวเลยครับแต่ระหว่างที่กำลังติดไฟแดงพระเอกก็บินไปกวนตำรวจจราจรที่กำลังโบกรถอยู่จนทำให้ตำรวจคนนั้นแกปัดมือไปไปมามาเลยทำให้คนขับรถบนถนนคิดว่าตำรวจสั่งให้ไปได้เลยร่วมใจพากันขับรถพร้อมกันเลยทำให้การจราจรติดหนักกว่าเดิมพี่หนวดเห็นแบบนั้นก็เลยรีบออกจากรถและลงทุนไปเช่ารถคันใหม่แถวนั้นแทนซึ่งระหว่างที่พี่หนวดกำลังขับรถด้วยความเร็วอยู่พระเอกก็บินไปตอมที่ตาของพี่หนวดเลยทำให้พี่หนวดเสียหลักรถพลิกคว่ำชนกับรถขนทรายพอดีซึ่งระหว่างที่พี่หนวดกำลังออกจากรถพระเอกก็บินมาเขียนประโยคว่าฉันจะฆ่าแกมาเลยทำให้พี่หนวดถึงกับช็อกไปเลยครับตัดกลับมาที่บ้านของพี่หนวดคุณหมอก็มารักษาและดูอาการของพี่หนวดโดยพี่หนวดแกเนี่ยก็หลอนกลัวแมลงวันมากๆเลยส่วนนางเอกเองเธอก็มาเยี่ยมพี่หนวดที่บ้านซึ่งระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่พระเอกก็บินมาแต่ก็ดันถูกนางเอกหยิบสเปรย์มาฉีดไล่จนพระเอกตกลงไปชักกระเดวกระเดวอยู่ข้างนอกซึ่งตอนที่นางเอกกำลังจะเดินออกไปข้างนอกเธอก็ได้ไปเตะสายยางจนทำให้สปริงเกอร์ทำงานและน้ำก็มาอยู่ใส่ตัวพระเอกเลยทำให้พระเอกรอดตายมาได้ส่วนทางด้านของพี่หนวดเขาก็ได้ไปที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งและไปคุยกับด็อกเตอร์ที่นั่นเรื่องแมลงวันที่คอยตามแกล้งตามราวีเขาไม่เลิกซึ่งด็อกเตอร์ก็หัวเราะและบอกว่าเพ้อเจ้อใส่เฝือกและหลอนซึ่งพี่หนวดแกเองเนี่ยก็โมโหมากเถียงขาดใจเลยครับบอกว่าจะเอาหลักฐานมาให้ดูในคืนนั้นเองพี่หนวดก็ได้ไปที่สุสานรถหรือ Junkyard Boys เพื่อไปเอากระจกรถของเขาที่แมลงวันเขียนเอาไว้แต่ก็พบว่ามันแตกดูไม่รู้เรื่องแล้วและเขาก็ได้เจอกับหมอผีคนหนึ่งมาทักอีกด้วยว่าตอนนี้พี่หนวดกำลังดวงไม่ดีกำลังมีบางสิ่งบางอย่างตามติดอยู่แต่พี่หนวดเนี่ยแกก็ไม่สนใจอะไรตัดกลับไปที่บ้านของนางเอกเธอก็นั่งร้องไห้เสียใจกับสร้อยที่เธอได้ทำให้พระเอกอยู่ซึ่งน้ำตาของเธอก็ได้หยดลงไปที่โต๊ะพระเอกเห็นแบบนั้นเลยบินไปและใช้น้ำตาของเธอเขียนเป็นตัวอักษรว่าเขาคือพระเอกซึ่งนางเอกก็ช็อกมากและถามใหญ่เลยว่าพระเอกตายได้ยังไงเพราะอุบัติเหตุหรือเปล่าพระเอกก็ส่ายหัวก่อนที่จะบินไปที่รูปของพี่หนวดเลยทำให้นางเอกรู้ว่าพี่หนวดเป็นต้นเหตุที่ทำให้พระเอกต้องตายมันเลยทำให้นางเอกตกลงที่จะร่วมมือช่วยพระเอกล้างแค้นด้วยซึ่งนางเอกเธอก็ช่วยประดิษฐ์หน้ากากใหม่ให้พระเอกพอโดนพี่หนวดฉีดสเปรย์ใส่ก็ไม่เป็นไรเลยหลังจากนั้นพระเอกก็ตามกวนตามราวีชีวิตพี่หนวดไม่เลิกคอยก่อกวนนู่นนี่นั่นสารพัดซึ่งนับวันมันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนพี่หนวดไม่เป็นอันกินอันนอนหลอนกลัวแมลงวันไปเลย ถึงขั้นตั้งค่าหัวพระเอกด้วย คิดดูกับว่าตั้งค่าหัวแมลงวันนะ <laughs> พอหลังจากที่แกล้งพี่หนวดเสร็จพระเอกเนี่ยก็จะไปฝึกฝนร่างกาย ซ้อมวิ่ง ซ้อมยกน้ำหนักสารพัดจนพระเอกเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นกลายเป็นสุดยอดแมลงวันนะส่วนนางเอกเธอก็คอยประดิษฐ์อุปกรณ์ให้พระเอกทำกรงเล็บเหล็กให้พระเอกด้วยสุดยอดไปเลยนะฮะจนกระทั่งวันหนึ่งพระเอกได้ไปเห็นโมเดลปืนใหญ่ลำเล็กๆตั้งโชว์อยู่ในบ้าน พระเอกเลยได้ไอเดียที่จะฆ่าพี่หนวดด้วยปืนใหญ่เลยลองไปปรึกษากับนางเอกและทดลองกัน ซึ่งผลมันก็ออกมาได้ด้วยดีหลังจากนั้นในทุกๆวัน พระเอกก็จะบินขนดินปืนใส่ตะกร้าจากบ้านนางเอกไปใส่ที่โมเดลปืนใหญ่ที่บ้านของพี่หนวดจนเกือบเต็ม ซึ่งในตอนนั้นเองระหว่างที่พระเอกกำลังเข้าไปอยู่ในปืนใหญ่ พี่หนวดก็เห็นพอดีก็เลยรีบมาอุดรูไว้เอากระสุนปืนใหญ่ยัดลงไปแล้วก็ปั๊มลูกกระสุนให้ด้วยคือทำให้เสร็จสรรพพร้อมยิงเลย ซึ่งพระเอกก็ออกมาได้และไปบอกนางเอกว่าแผนการทุกอย่างพร้อมแล้ว ก่อนที่จะไปฉลองที่ร้านกาแฟกัน ซึ่งตอนที่พนักงานถามนางเอกว่าจะรับอะไรดีนางเอกเธอก็ยื่นมือมาคุยกับพระเอกว่าจะกินอะไรดี ซึ่งมันก็ทำให้พนักงานเงือบแดกครับว่าอีนี่คุยกับแมลงวัน พอกาแฟมาเสิร์ฟนางเอกเธอก็ตักแบ่งใส่จานให้พระเอกอีกหยดหนึ่งด้วยงุ้ยน่ารักน่าทำแบบนี้ที่บ้านจัง วันต่อมาระหว่างที่พระเอกกำลังรอโอกาสที่จะลอบสังหารพี่หนวดอยู่ จังหวะนั้นเองเชฟในบ้านก็จุดไฟทิ้งไว้ พระเอกเลยบินไปหยิบไม้ขีดไฟขึ้นมา และกำลังจะจุดชนวนระเบิด แต่จังหวะนั้นเอง พี่หนวดก็เรียกลูกน้องมาคุยด้วย ซึ่งลูกน้องคนนั้นก็ยืนบัง แถมยังเช็ดขี้มูกและเอาทิชชู่มาอุดไว้ที่ปืนใหญ่อีกมาเลยทำให้แผนการพังไม่เป็นท่า ในวันต่อมาพี่หนวดก็จ้างคนมาเปลี่ยนกระจกประตูบ้านใหม่เอี่ยม แถมยังติดกล้องวงจรปิดด้วย เลยทำให้พระเอกไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ นางเอกเธอเลยไปหาพี่หนวดที่บ้าน ซึ่งพี่หนวดก็มาแตะอ่างนางเอกเหมือนเดิม นางเอกเนี่ยเธอก็เลยฉวยโอกาสใช้จังหวะนั้นไขน็อตตรงหน้าต่างออกให้เป็นรู หลังจากนั้นพระเอกก็รีบบินเข้ามาและเข้าไปในเสื้อของพี่หนวด และลงมือข่วนหลังพี่หนวดรัวๆเลยครับข่วนซะจนเลือดออกอะคิดดู ซึ่งพี่หนวดเนี่ยแกก็ดิ้นใหญ่เลยครับก่อนที่จะให้นางเอกกลับบ้านไปก่อน ในวันต่อมา ระหว่างที่พี่หนวดกำลังจะไปประชุมกับประธานบริษัทอื่นๆอยู่ พี่แกก็ระแวงกลัวมากถึงขั้นใส่หมวกกันน็อกเข้ามาประชุมเลย แต่ระหว่างที่กำลังประชุมอยู่ พระเอกก็เข้ามา เลยทำให้พี่หนวดสติแตกไล่ตีพระเอกรัวๆก่อนที่จะไล่ตบหัวประธานบริษัททีละคนเพราะพระเอกบินไปตอมหัวพอดีมันเลยทำให้ประธานบริษัทที่โดนตบไม่พอใจมากยกเลิกที่จะร่วมงานกับพี่หนวด และก็จะฟ้องร้องด้วย ส่วนพี่หนวดเองแกก็รีบไปกดเงินจากตู้เซฟ แต่ระหว่างที่กำลังใส่รหัสอยู่พระเอกก็บินมาตอมคีย์บอร์ดพี่หนวดเห็นแบบนั้นก็เลยรีบตบจนทำให้ password ผิดพลาดไปถึง 3 ครั้ง เลยทำให้ตู้เซฟล็อกระบบอัตโนมัติพี่หนวดเลยเอาไฟมาจี้เพื่อที่จะเปิดตู้เซฟออกแต่พระเอกก็บินมากวนอีกรอบจนทำให้พี่หนวดทำพี่พ่นไฟหลุดมือจี้ไปที่ตู้เซฟทิ้งไว้ส่วนเจ้าตัวมัวแต่ไล่ปัดแมลงวันพอรู้ตัวอีกทีก็พบว่าเงินในนั้นถูกไฟเผามอดไปซะแล้วเลยทำให้พี่หนวดแกถึงขั้นช็อกไปเลยครับในคืนนั้นพี่หนวดแกก็เลยไปหาหมอผีที่จังหยัดบอยส์ซึ่งหมอก็บอกว่าแมลงวันตัวนั้นคือพระเอกที่กำลังตามล้างแค้นพี่หนวดอยู่ซึ่งมันก็ทำให้พี่หนวดตกใจมากที่พระเอกกลับมาล้างแค้นเขาส่วนหมอผีก็ตกลงที่จะช่วยพี่หนวดจัดการกับแมลงวันตัวนั้นโดยเขาก็ได้ทำพิธีกรรมและร่ายมนต์สะกดจิตให้นกสองตัวบินไปตามล่าพระเอกซึ่งพระเอกก็บินหนีและเอาชีวิตรอดอย่างทุลักทุเลแต่สุดท้ายก็สามารถเอาชีวิตรอดมาได้สำเร็จแต่มันก็ทำให้ที่นั่นควันคุ้งเลยครับเลยทำให้พี่หนวดกับหมอผีพยายามจะออกจากห้องกันแต่ห้องก็ดันล็อกออกไปไม่ได้พี่หนวดก็เดินชนหมอผีล้มไปโดนเหล็กเสียบตายส่วนพี่หนวดเองก็สำลักควันล้มลงไป ซึ่งพระเอกเห็นแบบนั้นก็คิดว่าพี่หนวดตายแล้วเลยรีบไปบอกข่าวดีที่นางเอกว่าพวกเขาทำสำเร็จแล้ว แต่ว่าพี่หนวดแกยังพอมีดวงอยู่ เพราะว่าลูกน้องของพี่หนวดมาพอดีเลยช่วยทุบประตู หลังจากที่พี่หนวดได้สติ เขาก็ได้เห็นรูตรงหน้าต่างที่พระเอกเข้ามา เขาเลยไปดูกล้องวงจรปิดก็เลยรู้ว่านางเอกเธอเป็นคนเปิดให้พระเอกเข้ามา เลยมุ่งหน้าไปที่บ้านของนางเอกทันที ส่วนทางด้านของนางเอกเองเธอก็กำลังเล่นซ่อนแอบกับพระเอกอยู่ แต่พอเธอกำลังจะจ๊ะเอ๋พระเอกพี่หนวดก็เข้ามาพอดีก่อนที่จะฉุดตัวไปที่บ้าน และให้มาดูคลิปที่เธอได้ไขน็อตให้พระเอกเข้ามาซึ่งนางเอกเธอก็หยิบคัตเตอร์จะแทงเข้าไปที่คอของพี่หนวดแต่ก็ถูกจับเอาไว้ซะก่อน และพี่หนวดก็ขู่พระเอกว่าถ้าไม่ปรากฏตัวมา เขาจะฆ่านางเอกซะ พระเอกเห็นแบบนั้นก็เลยบินลงมาที่พื้น พี่หนวดเลยถอดรองเท้าจะเหยียบพระเอกให้แบนเลย แต่พระเอกก็อาศัยจังหวะนั้นยกเข็มขึ้นมา เลยทำให้พี่หนวดเหยียบเข็มเต็มๆไอพี่หนวดแกก็รีบหยิบปืนขึ้นมาและไล่ยิงพระเอกเลยครับ คิดดูนะครับว่าหยิบปืนมายิงแมลงวันต้องโหดขนาดไหน ยิงจนไฟดับเลย พี่แกเนี่ยหยิบลูกซองขึ้นมา ยิงจนบ้านแตกสลายพังเลยครับจนสุดท้ายมันได้ทำให้โมเดลปืนใหญ่หล่นลงมา และทำให้ทิชชู่ในนั้นหลุดออกมาจากรูปืนใหญ่ ระหว่างต่อสู้กัน พระเอกก็บินมาเจ้าเข็มหมุดแทงหน้าพี่หนวด แต่พี่หนวดก็หยิบแม่เหล็กมากันไว้ เลยทำให้ขาของพระเอกติดกับเข็มขยับไปไหนไม่ได้ ก่อนที่พี่หนวดจะเดินไปลากตัวนางเอกมา และเฉือนปีกพระเอกต่อหน้านางเอก หลังจากตัดปีกพระเอกแล้ว พี่หนวดก็จับมือนางเอกให้เอาเข็มไล่แทงพระเอก ระหว่างที่พระเอกกำลังหลบเข็มอยู่ เขาก็เห็นปืนใหญ่ที่ล้มอยู่ และมันก็เล็งไปที่พี่หนวดพอดี พระเอกเลยคิดแผนการที่จะจัดการพี่หนวดได้ เขาเลยยืนนิ่งๆให้พี่หนวดแทงซะเต็มๆ ซึ่งพี่หนวดแกเนี่ยจะฆ่าธรรมดาไม่ได้นะครับ เขาเนี่ยจะเล่นเผาพระเอกทิ้งเลย เลยไปหยิบไม้ขีดไฟขึ้นมาจะมาจุดตัวพระเอก แต่จากนั้นเองพระเอกได้เอาตัวคลุกดินปืนพอดี และพระเอกก็วิ่งกระโดดผ่านไฟ มันเลยทำให้ตัวของพระเอกติดไฟเข้าไปในรูของปืนใหญ่ หลังจากนั้นปืนใหญ่ก็ลั่น ยิงทะลุตัวของพี่หนวด และไปโดนถังแก๊สจนระเบิดพี่หนวดตายไป ส่วนนางเอกเธอก็รอดมาได้ และก็ใช้ชีวิตตามปกติต่อไป ส่วนตัวพระเอกเองก็กลับมาเกิดใหม่เป็นแมลงวันอีกตัว เพื่อปกป้องนางเอกต่อไป และหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.7 คะแนนเลย ส่วนคะแนนจากเว็บ Rotten Tomato ก็ไม่ได้มีการโหวตคะแนนจากนักวิจารณ์ แต่ฝั่งคนดูได้ไปถึง 84%เลยครับผม ส่วนทางด้านของมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 6.5 คะแนนเลยครับผม ถือว่าเป็นหนังอินเดียอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ได้คะแนนเยอะอยู่เหมือนกัน คือถ้าดูเอาเพลินๆไม่คิดอะไรมากก็สนุกใช้ได้เลย กราฟิกก็ถือว่าโอเคมาก ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะดูก็ลองไปหาดูกันได้ใน YouTube เลยนะครับ มีให้รับชมเป็นตัวเต็มเลย โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ